นั้นก็มันก็ไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ยอมรับว่ามันใช่ นะเพราะฉะนั้นก็เลยที่บอกว่า เอาธรรมชาตินี่ฮะเป็นตัว อ้างฐานเป็นฐานคำจากคำพูดเนี่ยครับนะธรรมชาติที่เห็นเนี่ยครับ นะยืนยันเลยแหละครับว่าคำพูดคำที่ว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่นะฮะ จะเท็จหรือจะจริง เลิกพูดได้สักทีหนึ่งครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ย เท็จคือเท็จจริงคือจริง อย่าไปมั่ว อย่าไปสร้างวาทกรรม ขอดูข้อเท็จจริงก่อน นะ ขอดูข้อเท็จก่อน มันจึงจะได้ข้อจริง มันถึงจะถูก หรือใครจะว่าไง นี่แหละคือ นี่ข้อจริงปรากฏจริงของจริงๆนะ นะร้อนมาทั้งตลอด ปีที่แล้วปีนี้ ผมนี่ไปหาเขื่อนทุกๆเขื่อนประเทศไทยเนี่ย ยกเว้นเขื่อนเจ้าพระยาท่านเองครับ ที่ไม่ได้ไปเหยียบ นะครับ เขื่อนทุกเขื่อนรู้ว่าน้ำในเขื่อนมีเท่าไหร่ ไอการรายงานทางราชการเนี่ย มัน